ไปครับไปเบิ่งสิได้บ่ได้ก็จังว่ากัน อุ้ยหลุดว่ะ มันสิหลุดมันสิหลุด ปลาดุกแล้วเนาะ
โอ้บ่ได้เอาไปลากไปต้มบ่ได้บ่ได้ติพ่อใหญ่
บ่ลากเลยหลุดก็หลุดรถ เนี่ย
ปาดพ่อใหญ่ดิปาดจะว่าเบ็ดหัก
สีกเบ็ดไปเลยตัวนี้ไหม นี่แล้ว
ต้มปลาสุกแล้วเด้อเนาะพ่อใหญ่เนาะ อันนี้
ปลาเนี่ยปนอีกมันกินกับน้ำไม่ต้ม
สวัสดีค่ะพี่น้อง เป็นไงพ่อใหญ่มื้อนี้ได้หยังกินพ่อใหญ่
โอ้ใส่เบ็ดได้3ตัวนี่แหละครับ
ใส่พ่อใหญ่ปลา
นี่แหละ
มื้อนี้
ตัวหนึ่งเฮ็ดเบ็ดหักเบ็ดก็ฆ่ากันอยู่
จ้ะท่านได้เอาออกอยู่
เอาสิ
เฮาสิป่นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ปนจักตัวนี่แหละกินกับต้มหน่อไม้ไหมครับว่ามัน
จ้ะโอ้นี่ๆๆหน่อไม้เนาะพ่อใหญ่
ต้มหน่อไม้ไว้ถึงนี้
หน่อไม้เสริมไว้จ้ะ เฮาป่นตัวหนึ่งเนาะพ่อใหญ่
นี่ก็ว่าสิปนจักตัวนี่แหละครับ
จ้ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนมากินข้าวกินน้ำกันเด้อมื้อนี้ก็
ป่นปลา
เสียบอยู่ดิ
กับเสริมหน่อไม้เนาะพ่อใหญ่
ป่นปลากับต้มหน่อไม้ แต่ว่าเสื่อมเขาเจ้าบ่จักเขาเจ้าสิว่าต้มนั่นล่ะ
เขาเจ้าว่าต้มว่าติ
เขาบ่ได้เขาก็สิป่นปลาล่ะครับจงไว้
เอาป่นตัวหนึ่งสองตัวหนึ่งไว้บัดได้ยินว่าสิมีแขกเนาะพ่อใหญ่เนาะ
สองตัวหนึ่งบัดเตี้ย พี่น้องมาหาก็ไว้ถ่าลาบ
จ้ะ ต้มตัวน้อยป่นตัวน้อยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ป่นก็เอาตัวน้อยละป่นน่ะบ่เอาตัวใหญ่ดิ
แล้วเบิ่งหม้อก่อน โอ้หม้อก็กำลังเดือดพอดีพ่อใหญ่ หม้อก็เดือดพอดีจ้ะ ได้เสริมหน่อไม้พ่อใหญ่ปอม อยู่บ้านสวนเพิ่นเลยเสริมหน่อไม้ท่าจ้ะ โอ้มันในเป็นตาแซ่บคัก ต้มปลาสุกแล้วเด้อเนาะพ่อใหญ่เนาะ
นี่บัดนี้มีแต่สิป่นนั่นนี่ครับบัดนี้
ป่นจ้ะ
<coughs> ป่นตัวเดียวนี่ละ เพราะว่าคันป่นหลายมันกินบ่เบิดเด้ปลาเฮาป่นน่ะ
โอ้ตัวปลาตาแซ่บเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ป่นคล้ายๆว่า มันคล้ายๆคือจังเฮ็ดน้ำพริกนี่ล่ะ
โอ้ป่นแบบเผ็ดอุจุเนาะพ่อใหญ่
โอ้ตายๆๆฮ้อนๆเฮาบ่ ป่นหลายเฮาป่นคล้ายๆคือจังสิเป็นแจ่วนี่นะ
บ่ใส่น้ำหลาย
ว่าเฮาเฮ็ดกินกับต้มหน่อไม้นี่แหม หน่อไม้ ก็บ่ดกเด้ครับพี่น้องเอ้ยปีนี้แหมมันคือแล้งคักโพดว่ะ
ฝนบ่ดี
หน่อไม้ปกติแล้วหน่อไม้สิบ่อึดกินปานนี้เดะนี่ก็ โอ้ถือว่าอึดละ จักสิว่าจั่งใดล่ะเพราะว่า มันอยู่กับฟ้าฝน ฟ้าฝนดีมันก็ดี ไว้ถ่ายหมู่ฝรั่งกินนำ คือน้ำปลาแดกที่เขาต้มแล้ว
ป๊าด ตาแซ่บ
ใส่หอมหัวแดงแล้ว แต่ว่าเขาจีซะกัน
อืม
จีทั้งมันก็พริกดิบ นี่เขาก็สิเริ่มใส่น้ำแล้วบาด
เอาคือตำพอจุๆหนึ่งพ่อใหญ่
เขาเจ้าบ่ตำแหลกหรือตำป่น คันบ่ได้ตำแหลกหลายมันบ่แซ่บรสชาติมันบ่ขึ้น นี่ เขาจะ เริ่มปรุงแล้วบาดนี้ แนะนำอีกจักหน่อยก็ได้ ไปตำว่า บนนี่มันได้สดเอาบนน้ำจังแซ่บเพิ่นว่าเด้นั่นก็ได้
อ๋อมักคนละอย่าง
โอ้ย
มักบ่คือกัน
มันก็บ่แม่นแล้วเนาะป่นสดจังไดเนาะสนุก
เบิ่งโลนก็ว่าให้เห็นน้ำอิหยังก็ให้เห็น หลังคาว่าติ
นี่
จั่งหั้งแซ่บเพิ่นว่า
ใส่เข้าไปแล้ว ชูรสเฮา รสก็เป็น
ใส่น้ำหลายๆใสๆจะว่าเหลียวเห็นคือเพิ่นว่า
ปกติเด้อใส่
หั้งแซ่บคักว่าซั้นมัน
โอ้ยมันบ่แม่นดอก
เอาใส่ปลาแดกเอาเดะล่ะพ่อใหญ่เราต้ม
ใส่กับน้ำต้มมันจะจางจักหน่อยดิ เพราะว่ามันไปถึงน้ำแล้วดิ นะอันนี้เราก็ใส่น้ำปลา
โอ้ เค็มคักตาพ่อใหญ่บัด
มันแซ่บ มันกินแซ่บเขาเจ้าว่าเขานึกกินแซ่บมันแปลเค็มนี่ คันผู้เฮ็ดจางนี่ บ่แซ่บเฮ็ดนักกินเฮ็ดไหนก็บ่แซ่บ มื้อนี้ผู้กินก็รสชาติเค็มนี่หลายหลายกว่าจาง
เป็นใดพ่อใหญ่
ว่าตัว มันสิแซ่บวะ กับ
เอาน้ำใส่อีกบ่
บ่
พอๆ
กินหมดแล้วปานนี้
แล้วแล้วเนาะพ่อใหญ่บัด พ่อแม่พี่น้องเบิ่งป่นปลา อันนี้ เสริมหน่อไม้เนาะพ่อใหญ่เนาะ โอ้เป็นตาแซ่บคัก
มันเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ทันได้กินจักเที่ยเดะปีนี้แม่นบ่พ่อใหญ่
มื้อนี้ต้มหน่อไม้ มันบ่มีฝนบ่ดี หน่อไม้ก็บ่เก่ง แต่ปลาก็หาได้หน่อยๆนึง
เทิงกอก็ยังน้อยๆเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่นมื้อนี้เฮา หาปลาเฮาก็กินปลาล่ะครับมื้อนี้ป่นเลยมื้อนี้
ป่นปลา
โอ้แซ่บอยู่ดิ ปลานี่กันป่นนี่มันถือนกับหน่อไม้ต้ม
เป็นใดพ่อใหญ่ จ้ะเดี๋ยว
เจ้าหรอเทียบสมซอยอ่ะ
ขอตั้งกล้องจักหน่อยก่อนจ้ะ
สมดีดีสมซอยก็ได้
ส้มสอยเพิ่นว่ามัน อิหยังก็มันบ่สุก สุกยากพะนะเพิ่นว่ามันสุกมีแต่โลนก่อนบ่ทันได้สุกหลายจักเที่ยพะนะเพิ่นว่า
ฝนบ่ดี
แม่นบ่พ่อใหญ่
ฝนบ่ดีพืชผักก็บ่ดีดิ เปียหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ต้มแบบบ่มี บ่พาเลยดิ
อืม บ่ขมติคุณพ่อใหญ่
ให้มันขมแหน่จังน้อยล่ะมันยังแซ่บตัว คันจืดหลายบ่แซ่บเด้หน่อไม้
เดี๋ยวขอเวลาแต่งกล้องจักหน่อยเด้อจ้า
มาเด้อครับเด้อสุขทุกคนเด้อครับเอ้ย เขาจะนำกัน
เอาพ่อใหญ่กินแต่บักส้มนี่ล่ะก่อน โอ้ ส้มคักตัน
หน่อไม้นี่ มันเห็นสีแล้วนี่มาเอามาเจียนซุปนี่ก็แซ่บคักเดิพี่น้องบ่แมันจะต้มกินซื่อๆเด้
เอาต้มมาเคี่ยนมันหวาน
ข้าวนั้นต้มสิมันใส่เวลาโดนอยู่ โอ้ ถึงนอเดียวอยู่เลยนี่ ต้มน้ำใหม่
มันจืดเอาไป จืดด้วยนั่นบ่
จืด
โอ้แซ่บ
ปีเกินปากบ่เซาเป็นนี่พี่น้องเอ้ย แต่มันเป็นแนวใดดอกกาปีกปากปีอยู่
อยากเข้ากล้อง
ว่าแต่ถือกล้องมาสิแล่นสวนกันอยู่
ใช่ไหมหมาก กลืนปาก
จักหน่อยเฮาก็สิได้ไข่นำเพิ่นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ดากย้อนลงต้นเตี้ยนอยู่
ตัวนี้คือนั่นล่ะเนาะ
ดากย้อนหลายแล้วเป็ดผมว่าผมเลี้ยงบ่ทันได้พอ4 เดือนนี่3 เดือน กว่าๆแท้ๆเลย มันคือจังสิไข่แล้วอ่ะ เขาเจ้าคือว่า6 เดือนเป็ดจังไข่มันแม่นบ่ ว่าบ่เกินอีกอาทิตย์หนึงนี่เดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่
มันตื่นขึ้นมาไข่ขาวหลากๆอะ
เพราะว่า ผมเอาตัวเถิกขึ้นมามันคุ้มบักดีเลยมาตัวเถิกมาป๊าดว่ะ
แต่ว่าตัวอยู่นี่หุ่นเซิงทันเป็นมา
โอ้ยบ่เปลี่ยนดิ คันต่ำกว่า 5-6 เดือนไปแล้วซึ่งบ่เปลี่ยนดิบ่ทันได้ คันส่ำนี้บ่เป็น 5-6 เดือนขึ้นไป 6 เดือน 7 เดือนขึ้นไปแม่นละ ตัวเป็ดแม่มันก็เป็นสาวแล้ว นี่ตัวเถิกเอาตัวเถิกมาใส่มันก็เลยคุ้มเลยก็เลยเซิงไป
ทั้งป่นทั้ง หน่อไม้ทั้งหมากลิ้นปลาใส่กันเผ็ดบักคักเลยบัด พ่อใหญ่อันนี้เสาหยังพ่อใหญ่นี่
เสาเถียงนา
เสาเถียงนา
แล้วเฮาเฮ็ดสองบาเดิ คันเฮาเฮ็ดบาเดียวนี่ เวลาเฮาปู หันนั่งนี่เฮาสิปูบ่ได้ดิคันเฮาเอา เตียงไปใส่จังซี่ปลวกก็ไปกิน นี่เฮาก็เลยว่า ตัวนี้สิเป็นตัวนั่ง
อ๋อ
ตัวนี้สิเป็นตัวต่อขึ้นอีก นี่ล่ะว่าเฮาสั่งเสาหน้าห้า หน้าสี่บ่ได้ ถ้าหน้าสี่นี่ตัวนี้มันสิจ่อยมันสิหัก นี่ซุมื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้แหละครับเพราะว่ามันสะดวกการแบบ ที่เวลาเฮาเอาไม้เอาหยังใส่เฮาสิขันน็อตเลยที่บาดนี่
อืม อา เพิ่นพาเฮ็ดจั่งซี้ติพ่อใหญ่
แม่นเป็นแบบนี้ซุมื้อนี้
อืม
เสา
เสาหน้าห้าจักเมตรนี่พ่อใหญ่นี่
เมตร50
เมตร50
นี่ตัวนี้มันเขาสิเป็นไม้ดิ เป็นไม้ มันตั้งรับกันกับตัวพุ่นอีก
อา
แล้วเราเสียไม้เขานี่มันสิเป็นตรงเขาเอิ้นเป็นตรงไปละ
อา
ตัวนี้เขาสิต่อบัดนี้ เขาสิมักสูงทำไดล่ะต่อ เอา2 เมตรบ่จากนี้ เนี่ย ให้กะว่าลงตัวแล้วมันสิอยู่ได้ประมาณ2 เมตรเพราะว่าบ่อยากเฮ็ดสูง อันตรายนำลม
อืม
คำนี้เขากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ หลุมยังก็ขุดไว้แล้วล่ะครับพร้อมแต่สิลงล่ะ
ไปย่างไปเบิ่งกันนะพ่อใหญ่ย่างไปเบิ่งหลุมกันนะไป เสาหน้าห้า นี่คือต้นละจักบาทพ่อใหญ่
ต้นละหลายบาทอยู่ดิ หลายร้อยอยู่
หก
เพราะว่า6 ต้นมัน
อันนี้หกต้นนี่มัน 1,140
6ต้นเป็นเงิน 1,140 บาท
ถูกต้นละ190
ก็บ่ถือว่าแพงดอกเพราะเสาหน้าห้า
เสาหน้าห้าจ้ะ
โอ้นี่ล่ะมาตรฐานขนาดเลยครับนี่เพราะว่าผมบ่ลง คือสิลงจาก นี่ไปประมาณ40ดิ40เซนก็สิอยู่ว่างนี่นี่ล่ะเตียงนั่งเฮา ก็สิว่าพอดีแล้วเว้ยเบิ่งแล้วอ่านแล้วว่า พอดีเลย ถ้าเฮาบ่เฮ็ดจังซี่ เฮาก็ต้องได้หาไม้มาแปะตรงนี้ที่บัดนี้แปะลงใส่ดินที่บัดนี้ เพิ่นผู้เธอนี่บ่มีเวียกมีงานหยังที่บัดนี้จ่ออย่างเดียวที่หมุนหมดเลยที่บัดนี้ นี่ล่ะมันยังถูกต้องเพราะว่าเฮากันปวกแต่ปานนั้นมันก็ไต่ขึ้นอยู่ดิ
ไต่ขึ้นได้คือเก่าแต่อยู่เรือนมันสูงปานใดก็ขึ้นได้เนาะ ไปเบิ่งพ่อใหญ่ปอมขุดหลุมไว้แล้วจ้ะ
ขุดหลุมไว้แล้วล่ะ เปียกปาก
เอาพ่อใหญ่
หลุมเฮาก็ได้
คือหลุมน้อยจะลงได้บ่
คันมันบ่ได้เฮาก็ซ้ออีก
เซาะอีกว่าติ
มันเฮ็ดอิหยังมันบ่ได้ทีเดียวดิ
หลุ มลึกปานใดพ่อใหญ่นี่
เฮาดึงลงจากหลังผังนี่ มันสิอยู่เม็ด 3 เมตร 3 เซน
เมตร 3 เซน
แม่นบ่วะผมไล่เบิ่งใหม่ก่อนเด้อ นี่เฮาแทกขึ้นเฮาเอาหลังผังเป็นเกณฑ์ แม่น เมตร 3 เซน เมตร 1 เซน 3 เซน เมตร 3 เซนเพราะว่าเป็ดมันมาเอาดินลงก่อน
เป็ดเข้ามามั่วก่อนเลย
แม่น นี่ นั่น ตัวนี้เป็ดยังบ่ได้เอาลงนี่ สิซ้ำกันหมดเรา นี่ล่ะเฮาก็บ่เฮ็ดใหญ่ดอกเฮ็ดกว้างประมาณ เท่าใดล่ะ ความกว้างของมัน เฮ็ดไว้ก็ถ้าพี่ตาน้องมานั่งเล่นนอนเล่นนี่ล่ะวะ เด้อความกว้างเด้อ เนี่ย2 เมตร 70
กว้าง2 เมตร 70
แม่น
ยาวเด้บัดพ่อใหญ่
ยาวสิตก4 เมตรพุ่นดิ บ่พุ่นยาว
ฮอด4 เมตรเด้อติพ่อใหญ่
2 เมตร 2 เมตร 10 1 4 เมตรกว่า งามออกมางามพอดีเลย นี่ เห็นบ่ ครับรวมตัวแล้วว่า4 เมตร 4 เมตร 21 เซน
ความยาว
ความยาวเด้นี่
ความกว้างเท่าใดคะ2 เมตร 70
ความกว้างว่า2 เมตร 70เพราะว่าคันเฮากว้างหลาย เวลาเฮาใส่ตรงเข้าไปกับบ้านนั่นมันสิเยินเด้ มันสิเยินมันความแข็งแรงบ่ดี
จ้ะ
นี่ล่ะโดยสำนี้เนี่ยมันพอดีพอดีเลยดิ ไม่กันคันเทเฮ็ดแน่นหนาถาวรดีนี่ โอ้ยสำนี้ก็อยู่ลงไปเถิน พูด2 เมตร 70หมด หลุมยังกับคนแล้วล่ะพี่น้องรอท่า ไอ้ต้น ว่าแขกมันกำลังเอาไม้ออกมา เขาก็สิได้มาบากมาใส่บามาใส่เสา เอาลงผู้เดียวบ่ได้ที่เสาเขาต้องเอาลงประมาณ เอาสองคนลงผู้หนึ่งจับ เขาจะได้ ดิ่งพร้อม ดิ่งแล้วเขาก็กบ เขาเสียดพื้นก่อน กาดพื้นดีๆแข็งๆกันเขาจัง ขึ้นเหยียบตัวนี้เขาต่อเสาได้งาม
อืม
นี่ล่ะ ผังบ่ทันแล้วอยู่เด้อพี่น้องฮือบ่ได้เด้อฮือไปบ่ไงเด้บัดนี้ มื้อนี้ก็ขอบุญขอบคุณเด้อครับพ่อแม่พี่น้องว่าผู้เขาเจ้า กดไลค์กดแชร์หรือว่าติดตาม ก็ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญนำกันเด้อครับทุกผู้ทุกคนบ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลบ่ว่าอยู่นอกอยู่นาเด้อครับ มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
จ้ะ จั่งถ้ามาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพ่อใหญ่เนาะ
จังมาเบิ่งอีกเทื่อนึง
จ้ะ